อ่ะสำหรับใครที่กำลังมองหามังกรสายพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมังกรอีเวนต์หรือว่ามังกรซีซั่นเนี่ยนะครับรวมถึงเงินในเกมและน้ำยาภายในเกมเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับเพื่อนๆก็จะมีมังกรสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมังกรซีซั่นหรือว่ามังกรอีเวนต์ต่างๆรวมถึงเงินในเกมแล้วก็น้ำยาในเกมเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมมันก่อนได้นะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dragon Adventure กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมาดูรายละเอียดการอัปเดตครั้งล่าสุดของเกม Dragon Adventure กันนะครับเพื่อนๆว่าในการอัปเดตครั้งล่าสุดที่ทางเกมเนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตนะครับในคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เวลาตีสี่เนี่ยนะครับทางเกมเนี่ยได้มีกิจกรรมใหม่เข้ามานั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกิจกรรมใหม่กันนะครับเพื่อนๆว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับมีมังกรตัวใหม่นะครับเพื่อนๆเพิ่มเข้ามาในกิจกรรมนี้ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการได้รับเจ้ามังกรตัวนี้แล้วก็รายละเอียดของกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามช่อง TikTok ของผมไปด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok เนี่ยนะครับยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันได้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับเพื่อนๆรายละเอียดการอัปเดตของเกม Dragon Adventure ครั้งล่าสุดกันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาดูนะครับเพื่อนๆรายละเอียดการอัปเดตของเกม Dragon Adventure นะครับครั้งล่าสุดที่ทางเกมเนี่ยได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับเพื่อนๆเมื่อเวลาตีสี่ที่ผ่านมานั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามีมังกรตัวใหม่ครับเพื่อนๆเข้ามาหนึ่งตัวนั่นเองนะครับโดยเจ้ามังกรตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่า Noctorius นั่นเองนะครับโดยเจ้า Noctorius เนี่ยนะครับเป็นมังกรที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับเพื่อนๆในอัปเดตนี้พร้อมกับกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับโดยกิจกรรมใหม่เนี่ยนะครับมีชื่อว่า Shadow Altar นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยนะครับต้องทำการหาอาหารนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเข้าร่วมกิจกรรมมันก่อนดีกว่านะครับว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการเข้าร่วมกิจกรรม Shadow Altar หรือว่ากิจกรรมใหม่ล่าสุดของเกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับเพื่อนๆสิ่งแรกที่เราต้องมีหรือว่าเงื่อนไขแรกที่เราต้องมีเลยเนี่ยก็คือเราเนี่ยนะครับต้องทำการปลดล็อกโลก Prehistoric ซะก่อนหรือว่าโลกสุดท้ายซะก่อนนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ทำการปลดล็อกโลกสุดท้ายหรือว่ายังไม่สามารถที่จะไปโลกสุดท้ายได้เนี่ยนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับเป็นกิจกรรมที่ได้จัดขึ้นในโลก Prehistoric หรือว่าโลกสุดท้ายนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คือโลกทางด้านขวาสุดเลยนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับยังไม่ได้ปลดเนี่ยนะครับก็ต้องทำการปลดล็อกโลก Prehistoric ซะก่อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งวิธีการปลดล็อกเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการปลดล็อกโลกนะครับเพื่อนๆไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆนั่นเองนะครับจนถึงโลก Prehistoric นั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากที่เราเนี่ยนะครับได้ทำการปลดล็อกโลก Prehistoric แล้วหรือว่าหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับมี โลก Prehistoric อยู่แล้วหรือว่าสามารถที่จะไปโลก Prehistoric ได้อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ให้ทำการกด teleport ไปได้เลยนั่นเองนะครับและหลังจากที่เราเนี่ยนะครับได้ทำการวาร์ปมาที่โลก Prehistoric หรือว่าโลกตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆให้เราเนี่ยนะครับสังเกตตรงบริเวณจุดเกิดทางด้านขวามือนะครับเพื่อนๆตรงข้ามกับเอ่อ Observatory นั่นเองนะครับก็จะเจอกับถ้ำนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีป้ายว่า Shadow Altar นะครับเพื่อนๆอยู่หน้าถ้ำนั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับทำการเข้าไปในถ้ำได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็หลังจากที่เราเดินเข้ามาในถ้ำแล้วเนี่ยก็ให้เลี้ยวไปทางขวานะครับเพื่อนๆหรือว่าสังเกตจากป้าย Shadow Altar ตรงนี้นั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับลงไปตามป้ายเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมาเจอกับแสงสีม่วงตรงนี้ก็ให้บินลงไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเจอกับกิจกรรม Shadow Altar แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะซึ่งในกิจกรรม Shadow Altar เนี่ยนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับมีเงื่อนไขให้เราเนี่ยนะครับทำการให้อาหารหรือว่าสังเวยอาหารให้กับแท่นบูชานั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วเราเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้รับไข่นะครับเพื่อนๆที่เป็นไข่ของเจ้า Noctorius นั่นเองหรือว่าเจ้ามังกรตัวใหม่นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการที่เราเนี่ยนะครับจะทำการบูชายัญหรือว่าทำการสังเวยอาหารเนี่ยก็ให้เราเนี่ยนะครับไปที่แท่นบูชาตรงนี้นะที่มีคำว่า egg available เนี่ยนะครับเพื่อนๆตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ให้ทำการเดินเข้าวงไปนั่นเองนะครับและหลังจากที่เราเนี่ยนะครับได้ทำการเดินเข้าวงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็จะมีหน้าต่างของกิจกรรมขึ้นมานั่นเองนะครับอยู่ในหน้า overview นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นหน้าหมวดของกิจกรรมนั่นเองนะครับโดยเราต้องสังเกตสิ่งแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือทางด้านล่างนั่นเองที่เขียนว่า egg available นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะบอกว่ายังมีไข่ในกิจกรรมเนี่ยนะครับที่เราสามารถรับได้อยู่เนี่ยนะครับอีกกี่ฟองนั่นเองนะครับซึ่งหมายความว่าหากไข่ตรงนี้เนี่ยนะครับมีจำนวนศูนย์ฟองแล้วเนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถที่จะได้รับไข่ Noctorius ได้อีกแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเราเนี่ยนะครับต้องทำการสังเวยอาหารนะให้เจ้าหลอดตรงนี้เนี่ยนะครับที่เขียนว่า global offering เนี่ยนะครับเต็มจำนวนหลอดนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ในกิจกรรมเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มไข่ขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยฟองนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสได้รับไข่เพิ่มขึ้นอีกนั่นเองนะครับแต่ว่าในขณะที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจำนวนไข่ที่สามารถรับได้ในกิจกรรมเนี่ยนะครับมันยังเหลืออีก สี่ร้อยสิบ ฟองนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าเรายังมีโอกาสที่จะได้รับไข่ Noctorius ได้อยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องรอหลอดตรงนี้ให้มันบวกหนึ่งร้อยก็ได้นะครับซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับให้เราทำการสังเวยอาหารใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยทำการกดไปที่ feeder ตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีอาหารเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมากมายเลยนั่นเองนะครับขึ้นมาหลายหมวดหมู่มากๆส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกผักและผลไม้นั่นเองนะครับจะไม่ค่อยมีเนื้อนะก็จะมีเนื้อแค่มีแล้วก็เบคอนนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นในหมวดของอาหารนั่นเองนะครับซึ่งหน้าที่ของเราในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับให้เราเนี่ยทำการไปเตรียมอาหารนะครับเพื่อนๆที่มีอยู่ในจำนวนนี้นั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆจะทำการเตรียมอาหารชิ้นไหนเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าอาหารแต่ละชนิดเนี่ยนะครับมันจะได้แต้มไม่เท่ากันนั่นเองนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นมะพร้าวเนี่ยนะครับมันจะได้แต้มสิบเก้าแต้มต่อหนึ่งอันนั่นเองนะครับแอปเปิลเนี่ยจะได้หนึ่งแต้มต่อหนึ่งอันนะครับพีชเนี่ยก็จะได้สองแต้มต่อหนึ่งอันนะครับเพื่อนๆซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะได้แต้มที่ไม่เท่ากันนะครับอย่างเจ้า Dragon Fruit หรือว่าแก้วมังกรเนี่ยมันก็จะได้แต้มที่คิดว่าน่าจะมากที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะได้ถึง ยี่สิบสาม แต้มต่อหนึ่งอันเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่มีเจ้าแก้วมังกรอยู่นั่นเองนะครับและหลังจากที่เราเนี่ยนะครับได้ทำการเตรียมอาหารเป็นที่เรียบร้อยเพื่อบูชายัญเนี่ยหรือว่าสังเวยแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับใส่จำนวนอาหารไปที่ช่องทางด้านล่างนะครับเพื่อนๆตรงชนิดอาหารที่เราเนี่ยนะครับต้องทำการบูชายัญนั่นเองนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นผมต้องการที่จะบูชายัญเจ้าโคโคนัทหรือว่ามะพร้าวเนี่ยนะครับก็ให้ใส่จำนวนที่ผมต้องการที่จะสังเวยเข้าไปนั่นเองนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าผมต้องการสังเวยหนึ่งอันเนี่ยนะครับก็ใส่เลขหนึ่งเข้าไปแล้วก็กด offer ตรงนี้นะครับแต้มมันก็จะเพิ่มมาสิบเก้าแต้มเห็นไหมครับเพื่อนๆหรือว่าหากต้องการที่จะสังเวยสี่สิบเก้าอันเนี่ยก็ใส่สี่สิบเก้าไปแล้วก็กด offer ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้แต้มมาเก้าร้อยกว่าแต้มเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้าแต้มตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีผลตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหน้าที่ของเราเนี่ยนะครับเราต้องทำการสังเวยอาหารเพื่อให้แต้มของเราเนี่ยนะครับมากขึ้นนั่นเองนะครับและหลังจากที่แต้มของเราเนี่ยมากขึ้นอย่างเช่นตอนนี้ผมมี หนึ่งพันเก้าร้อย แต้มเนี่ยนะครับมันก็จะเพิ่มโอกาสนะครับเพื่อนๆในการกำเนิดไข่ของเรานั่นเองนะครับขึ้นมาตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะสังเวยอาหารเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าเพิ่มโอกาสในการได้รับไข่เนี่ยนะครับได้สูงสุดถึง หกเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับซึ่งเราก็ต้องทำการสังเวยอาหารเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับอย่างเช่นผมจะเพิ่มไปสามร้อยอันเลยละกันนะครับก็จะได้ ห้าพันเจ็ดร้อย แต้มนะครับก็ทำการกด offer ไปตรงนี้อย่างเช่นเมื่อกี้ผมอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเพื่อนๆมันก็เพิ่มมาเกือบจะ สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าถ้าหากมันกลายเป็น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยนะครับตัวหนังสือ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะกลายเป็นสีม่วงแบบตรง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆอ่ะเราก็ต้องทำการสังเวยอาหารนะเพิ่มเข้าไปอีกนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพื่อให้เปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยนะครับถึงนั่นเองนะครับอ่ะก็เพิ่มเข้าไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าตอนนี้ถึงหรือยังนะอ่ะก็ยังไม่ถึงนะครับเพื่อนๆมันต้องการเพิ่มอีกนิดหนึ่งแต่ว่าตอนนี้อาหารผมหมดแล้วมันก็ต้องไปฟาร์มอาหารเพิ่มเข้ามาแล้วก็เอามาสังเวยนะครับเพื่อนๆเพื่อให้เปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับและสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับทำการสังเวยอาหารไปมากถึง หกเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยนะครับโดย หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเป็นโอกาสที่มากที่สุดในกิจกรรมนี้แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยนะครับมารอตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆก็จะมี cooldown เวลานะครับเพื่อนๆหรือว่าการนับถอยหลังนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าการนับถอยหลังตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นการนับถอยหลังในการ spawn ไข่หรือว่าเกิดไข่นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็เราเนี่ยก็จะได้รู้ว่าเราเนี่ยนะครับจะได้ไข่ในรอบนั้นๆหรือเปล่านั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เวลาเนี่ยนะครับใกล้จะหมดหรือว่าไข่ใกล้จะเกิดแล้วดีกว่านะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเนี่ยนะครับจะได้ไข่เจ้า Noctorius หรือเปล่านั่นเองนะครับอ่ะแล้วในตอนนี้นะครับเพื่อนๆเจ้าไข่ Noctorius เนี่ยมันก็ใกล้ที่จะครบรอบหรือว่าครบเวลาในการเกิดแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเนี่ยนะครับจะได้ไข่ Noctorius หรือเปล่านั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะอ่ะถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ attempt fail แบบนี้เนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าไข่ของเราเนี่ยนะครับไม่ได้ทำการเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับเพื่อนๆเราเนี่ยนะครับก็ต้องรอในรอบต่อไปนั่นเองนะครับก็คืออีกห้านาทีนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็รอดูว่าเราเนี่ยนะครับจะได้ไข่หรือเปล่านั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับยิ่งเพิ่มอาหารหรือว่าสังเวยอาหารเนี่ยนะครับให้เจ้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับมันเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นตอนนี้ผมมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเพื่อนๆมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพื่อนๆซึ่งหากว่าเพื่อนๆเนี่ยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปถึง หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะโอกาสเกิดไข่ของเพื่อนๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นแล้วเพื่อนๆก็จะมีโอกาสจะได้รับไข่เนี่ยนะครับมากขึ้นนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าผมเนี่ยแนะนำให้ สังเวยอาหารเนี่ยนะครับเยอะๆนะครับเพื่อนๆยิ่งไปถึง หกเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยก็ยิ่งดีนั่นเองนะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้รับไข่เนี่ยนะครับเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับและสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับได้รับไข่ในรอบนั้นๆเนี่ยนะครับหน้าที่ของเพื่อนๆที่ต้องทำต่อไปเนี่ยก็คือการบินหาไข่ในถ้ำแห่งนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยไข่เนี่ยมันก็จะเกิดในบริเวณถ้ำนี้นี่เองนะครับเพื่อนๆก็ต้องทำการบินหาไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะพบกับไข่ Noctorius ที่เป็นสีม่วงๆแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าไข่ตัวนี้มันก็ไม่ได้หายากสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันก็จะมีเอฟเฟกต์หรือว่ามีรังอะไรเนี่ยนะครับที่เป็นจุดสังเกตให้เราเนี่ยนะครับสามารถมองเห็นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับกิจกรรม Shadow Altar แล้วก็เจ้ามังกรตัวใหม่ Noctorius นั่นเองนะครับซึ่งต้องขออภัยด้วยที่วันนี้เนี่ยนะครับผมไม่มีตัวอย่างมาให้ดูแล้วก็ไม่สามารถที่จะ spawn ไข่หรือว่าบินหาไข่ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับได้รับชมกันได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าที่ผมอธิบายไปก็ค่อนข้างละเอียดมากๆแล้วนั่นเองนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันแล้วกันนะครับถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะตอบข้อสงสัยให้ละกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปกับเกม Dragon Adventure ก่อนละกันนะครับก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับได้รับไข่กันแบบทั่วหน้าทุกๆคนเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอย่าลืมไปฟาร์มกันด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ทำการปลดล็อกโลก Prehistoric เนี่ยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพื่อนๆยังสู้ๆนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยนะครับยังมีระยะเวลานะครับเหลืออีกเจ็ดวันเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับก็ค่อยๆปลดโลกมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่ายังมีเวลาเหลืออีกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับอย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ